โรงเรียนบ้านห้วยม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 โรงเรียนคุณภาพประกาศก้อง ต่างแซ่ซ้องวิชาการเด่น คุณธรรมนำวิถี ส่งเสริมกีฬาอีกทั้งเทคโนโลยี ลูกฟ้าขาวคือต้นกล้าแห่งความดีของสังคม การขับร้องประสานเสียง ภายใต้โครงการการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรการ โนพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุ ขสาร ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจ ก้าวเดียว
อำนวยการฝึกซ้อมโดย นางรัชดาภรณ์ ณ พัทลุง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยม่วง ผู้ฝึกซ้อม 1. นางสาวชฎาภรณ์ ชูศรีเพชร 2. นายบุญเหลือ ชายพัก 3. นางสาวพุชนาถ ภิรมย์ 4. นางสาวจุฑามาศ จิตบุญ และ 5. นายศิริศักดิ์ จิตเที่ยง